โอ้ย แม่ง เบ็ด นี่พี่น้อง โอ้โห ใหญ่จริงน้องจะแรงน้องนี่
นั่งร้องกันดื้อเลย
โอ้โห นี่ครับน้องเหยื่อไส้เดือนกับพอมานอยู่ใช่ไหมดีบรรยากาศยามเย็นครับใส่เบ็ดครับเพื่อน เหยื่อไส้เดือนครับวันนี้ไส้เดือนเหมือนเดิมเบ็ดเจ็ดสิบลังครับ นี่บรรยากาศเพื่อน ใส่อยู่นาเจ้าของครับเพื่อนๆครับ ไปแล้ว เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง ปัดไปอันแรกแหกมัน บรรยากาศใส่เบ็ดครับเพื่อน อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า มาแล้วครับพี่น้อง ปลาอะไรเอ่ย โอ้
มันหมาน
ดูดู โอ้โห มันมาแล้วครับ โอ้ย แม่ง นี่ครับเพื่อน ตัวแรกแหกมันครับ ดู ปลาตัวเล็ก ตัวแรกมาครับพี่น้อง มานอยู่ เนาะ ตัวแรกมาแล้ว มานบ่เลย
หมานมันหมานหมานแล้ว
อืม มานนะ ว่าอายุทำไมตัวเล็กทำไมดึงแรงจังวะใช่ไหมย้อนแสง
อืม
อ่ะมา ไปครับเพื่อน
ไปกันต่อครับ
ต่อครับ นี่ใส่ปน ใส่ย่างเกลือทาบีใช่ไหมลุย <laughs> นี่ครับ ลุยสองมาแล้วครับยามครั้งแรก มันอยู่มันอยู่ มันอยู่ ใช่ไหม
อืม
อ่ะตอบไปก่อน
เอามาเดินจะหาปลาทุ่งนาคิดเอาเลย
เอาเดิมเลย
ปลาอะไร
กด กดโทรศัพท์
ใช่แล้วมั่วแล้ว
กดว่าเออกดว่า กดว่า
กดอยู่นะไม่เห็นปลา
ดูเป็นครับ
ปลาแล้ว
แต่ว่ามานอยู่เพื่อน ไม่เสียเที่ยวหรอกวันนี้เชื่อผมเถอะ ใช่ไหม
อืม
อืมจะดูนะ จะดูไซส์นะเพื่อน ดูไซส์นะครับ
จับหัวปลานี่
ใจเย็นเย็น ใจเย็นครับ อืม มีใสอยู่
พอได้ย่าง
ย่างได้ใส่ย่างอันนี้
อืม
มีกินปลาหมอด้วย นี่ครับเพื่อน กินปลาหมอด้วย อืม ตัวที่สองมาแล้ว นานอยู่ <laughs> นานอยู่ ใช่ครับแสง
อือฮึ
นานอยู่ นานอยู่ปิดก่อนก็ได้แสง
อืม
อ่า น้องใส่ย่างอีกแล้วนี่ แล้วไงพี่น้อง โอ้ ใส่ย่างอีกแล้ว ใส่ย่างอีกแล้ว ปิดก่อนเลยก็ได้เลย เพราะมันต้องเดินกลับที่เดิม เอาละครับเพื่อน ใส่ย่างอีกแล้ว อืม ผ่านดีแท้ ปลาอยู่นี่สวบดีนะจงแสงเนาะ
อืม
มันสวบแบบมันติดเลยนะใช่ไหม
อืม
ไม่เหมือนอยู่นู่นเมื่อคืนใช่ไหม โอ้โห ฟันปลา ใครถือชนวกวะ อ่าใส่ย่างเกลืออีกแล้ว ใส่ย่างเกลือ ดูนะ
อืม
มากเลยนะ ตามลูกพี่แสนบอกอะ
โอ้โหเฮีย ท้องเบ้อเร่อเลย
ใช่เมื่อวานไม่ล้มงานนี้นะ จริงนะแสง
อืม เดี๋ยวยังไม่มีนมเลย
ใช่ไหม
ยังไม่มีนมข้าว
อืม ได้ปะ
โอ้
ได้นะ อืม ปลาอะไรเอ่ย ปลาตองพี่น้องรอบนึงยามไปรอบนึง พอได้อยู่ครับ อืม ใส่บนใส่ต้ม นี่ อืมใส่ย่าง นี่ มันมาครับเพื่อนๆโอเค รอบสองพอได้ต้มอยู่ พอ พอได้ ต้มพอได้อยู่ เห็นไหมเพื่อนเอา
มันพันหนูต้องจับปลานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับหัวปลานั่น
ครับครับใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น โอ้
จับหัวปลา
ครับ
อย่าไปจับบอกจับหัวปลาแล้วค่อยลูดออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลึกอยู่ แรง ได้อยู่ เออ ไม่พันไปไหนเนี่ย โอ้ ไหนอะ โอ้โห อืมโอ้ได้อยู่ ต้นข้าวโอ้ยเดี๋ยว อย่าเลยไม่ใช่ต้นข้าวเลย ใช่ไหม
อืม
อืม ได้พี่น้อง อืม เดี๋ยว โอ้ยเช้าเดี๋ยวใส่เขียดไว้ตัวนี้ ตัวตัวใหญ่นะเช้า
อือฮึ
อ่ะ สองตัวแล้ว มันหมานครับ แสดงว่าปลาอยู่ตรงนี้ไหมตั้งแต่ ใช่ไหม
อืม
ลองลองนี้ ใส่เพราะว่ามันเขียดโม
ใส่ไปรถ
มีงูปะ
อย่าไปซีเรียส
ไหน ไหนอ่ะ ไหน
อยู่นะ
สองตัวแล้ว นี่เหยื่อเราจับได้ครับพี่น้อง เกดิโม เช้า ปิดไปแสง ปิดไป ปลาอะไรเอ่ย เอาแล้วเด็กๆพี่น้อง
ดุกไซส์สวย
นี่ไซส์สวยๆครับ
ดุกอุยครับดุกอุยดุกนา
ดุกวี พี่น้อง มันหมาน มันหมานครับ ปิดเลย อะไรมาอะไรดุงดุง อะไรดุงดุง อะไร
ดุกใหญ่ครับดุกใหญ่เฮ้ยปลาคอปลาคอ
ไม่ใช่ปลาช่อน อะไรดุงดุง
ปลาคอ
อะไรดุงดุง
ดึงยากขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวแบบท้องด้วย โอ้ใส่ปุ่น ใส่ใส่ใส่ทาเกลือ นี่เอาใส่มาใส่
ถ่ายอยู่
นี่ครับน้องเหยื่อไส้เดือนกับพอหมานอยู่ใช่ไหมใส่
หมานอยู่หมานอยู่
เหยื่อไส้เดือนพอหมานอยู่ครับพี่น้อง พอหมานอยู่ เต็มเหรอใส่
อืม
ฮะ
ใกล้จะเต็มอีกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ ดุยดุย อืม พอได้อยู่ โอ้ยใส่ ใส่ย่าง นี่
ข้อป่น
พอได้ปนพอปนครับ เสียนปนไปทำงาน แดดเดียวไปปนมาเลยเนาะ
อืม
ฝากแม่จังเลยมาก มาถึงสีเกต สีเกตไม่มีปลาแดดเดียวเลยใช่ไหม
อืม
ผมภาษาตามมาอย่างดีมาก
เมียได้
โอเคครับ
เมียได้ต่างหาก
เมียได้ เอาฝากแม่ฝากเมียบ้างผมใส่ให้ตรงนี้
เมียได้ต่างหาก
เออ
หนีเที่ยว
นี่เดียวพอวาง
อืม
มันขึ้นลงขึ้นลงอันนั้นเหรอ
อืม
มันถึงมันถึงไม่ไหวของมันอ่ะ
ใช่
นะแสง กดวิดีโอไว้หน่อย กดอายุคือนี่พี่น้องกดแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อืมมาอยู่ตัวหนึ่ง ก็ได้ครับพี่น้อง นะ วางเลย ปิดแก้ว
ย่ำกัน
อืม
ตอนแรกคิดว่าตังค์ไม่พอหายซื้อที่ขวดธรรมดามา
ไปก็ยาก เอาพี่น้องเบิ้ง โอ้
ประมาณครับปลาป่น
ปลาปนอีกแล้ว ใส่อะไรนะ ใส่เด็ดเดียวใช่ไหม
ป่น ใช่ใช้ปลาป่นครับเด็ดเดียว
นี่ มันหมันนะ
ยอดหมาน วันนอกเราก็แบบนี้แหละครับ
ใช่ ใช่
ถ้าใหญ่ก็ตลาดนะครับ
ใช่ใหญ่กับตลาด ใหญ่กับตลาดครับใช่ไหม
ใช่
ใหญ่จริง มีลุ้น เอาเอาเอา เอา เอา นี่นางอ่อน
อ๋อ หากินยากครับนางอ่อน
อืม มีสิทธิ์ตัวใหญ่ถูกนะเช้าเนี่ย อ่า ได้ถ่ายบอกเมื่อกี้
ไทย
จิบไว้ก็ได้ ดูครับเพื่อนๆดูกันเนาะ
เฮ้ยอยู่ล้วงมาเลยแบกไป แบกกัน
ดูก่อน โอ้
โอ้ยหลุดแล้วอะ
อยู่อยู่อยู่
ตามสายไปเลยจับสาย
โอ้
จับสายไป
ไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่จบแล้วอยู่
โอ้อยู่อยู่ปลาดุกปลาดุกใหญ่
จับสายดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น ปลาดุกใหญ่ครับ
จับหัวกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับปลาก่อนแล้วค่อยลูดขึ้นมา
เออใจเย็นครับ
ครับโอ้เหลืองออสเลย โอ้ไซส์สวย จับหัวนี่
เออ โอ้โห
อืมโหตัวนี้สวยมากเลย
พี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ้ง โคตรสุดเลยนะจ่าแสง
ใช่ตัวนี้สวย
ผมข้าวเขาโอ้ ทางโน้นก็มีเสียง นะ อยู่ดิไหน
มีลูกพี่ปอ
อยู่ไหนเอาเลยมา
ลูกพี่ปอมาเกาะ
นี่นี่
ลูกพี่รัก
หัน
พี่ปอ
หัน
หันเร็ว
เบ็ด นี่พี่น้อง โอ้โห ใหญ่จริงเนาะจ่าแสงเนาะ
ดุกนา
เออ
สายบ้านนอกเลย
โอ้โห เรื่องอด คุณพ่อดึงไปขนาดนั้นเนาะ
อืม
ปิดก่อนสิ
อยู่ไหมคร
อยู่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 อัยู่อยู่
บ ตัวนี้อยู่ไหม
อยู่ อยู่อีกแล้ว เอ้ยตัวน้อยกับปลาเด้อใช่ไหม นี่เอา
ปลาเข็งเอ้ยปลาคอ ปลาคอน้อย
เออ คอน้อย เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนี้นะตัวใหญ่ โอ้ เด็ดอันนี้ อันเดียว เอาเลยเสียงอะไรจึ๊บเมื่อกี้ ปิดก่อนเลย ตรงที่ถูกเมื่อกี้มาดู อยู่ไหม กดดิ
กดแล้ว
อือหือ น้ำคุณคุณ
น้ำอุ้ยอุ้ย
อยู่ไหม น้ำคุณคุณ โอ้ เสียดายเนาะ
พอได้แดก
โอ้ยน่าจะใหญ่อยู่โอ้เขียดหอยกิน ไหน อยู่ไหม
ขาวๆอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอออยู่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 
ขาวๆอยู่ข้างล่าง
อยู่ อยู่ครับน้อง สายปน โอ้โหพัน เดี๋ยวดูก่อนนะ ต้นข้าวด้วย ใส่ อืม โอ้ยพันไหม
อืม
ตัวน้อยๆแต่พันเนาะ เพราะต้นข้าวมันใหญ่ใช่ไหม
อืมปลาป่นปลาป่นปลาป่น
นี่พี่น้อง ไปปน เอาเขียดเราขึ้นไปเลยเนี่ย
อืม
ไม่ถูกปลาช่อนเนาะอย่างไร
เหี้ยหอยแดก
โอ้โห
ปล่อยมันไป
ตายแล้ว
ไม่ตาย
ตายแล้ว
เด็ดปล่อยไหม
อ๋อโดนปลากินแล้ว
อ๋อ
โดนปลาตอด
อืม
ปิดก่อน โดนตอดนะ ปิดก่อน
ปิดแล้ว
อยู่ไหมโอ้ยเก่งกะแล้ว อยู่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  ปลาดุกใหญ่ มา
ถ่ายอยู่
อยู่อีกแล้ว โอ้โหถือกล้องดีๆ
ถืออยู่
พี่น้อง อะไรเอ่ยจุดปูน มาใกล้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 มาใกล้ใกล้ไหนมาใกล้ๆหน่อย
เห็นอยู่
นี่พี่น้องเบิ้ง โอ้โห นี่ พี่น้อง โอ้โหรอบดึกนี่
นั่งลองอืดๆเลย
โอ้โห เอามารอบดึกโอ้จะหลุดแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วลูกพี่กับพันละ อ่ะปิดกล้อง เป็นของเราแล้ว มันก็ไม่ได้พันเยอะนะจ่าแสงนะ ถ้าบางทีเช้าอาจจะหลุดก็ได้เนาะจ่าแสงว่าไหม
หลุดอยู่แล้ว
เออ เอ้านี่ไงผมว่าแล้วเห็นไหมเห็นหัวเบ็ด เดี๋ยวอื่นไปอยู่ งานโดยรวมก็ประมาณสามโลครับเพื่อน นี่ปลาดุก ตัวงามๆสองตัว นะ
หมานครับ
จากไอ้สายไหมทีมงานสายไหมมันมานะ
สายไหมมาเยือนศรีเกตเลย
เออ มันมานะเอามองมองก่อนมันมานะ
เมียบ่นสามวันไม่เลิกเลย
เออถือนี่หน่อย เอา เอา มันมานะมอง อืม อันนี้หน่อยทำรูปหน้าปกหน่อยยกมือนิ้วนิ้วข้างหนึ่งยกมือข้างหนึ่ง มันมานะลูกพี่แสนชัยโอเค